เรื่องย่อละครรหัสปริศนา ผู้กองสรุต ตำรวจจากหน่วย DSI สังกัดทีม ATM ที่ย่อมาจาก Agent Terrorist Mission หน่วยพิเศษที่จัดตั้งด้วยความร่วมมือระหว่างสามเหล่าทัพตำรวจ กระทรวงยุติธรรม กระทรวง ICT และสำนักนายกรัฐมนตรี เป็นมือปราบรุ่นใหม่ที่ซื่อสัตย์และห้าวระห่ำเกินกว่าคนรุ่นเดียวกัน สรุตปิดคดีไปได้มากมายหลายคดี เพราะความจริงจังและฉลาดจึงเป็นที่ไว้วางใจของผู้กำกับสันติ ซึ่งมอบหมายคดีสำคัญที่ต้องการปิดคดีให้ได้ ให้สรุตทำอยู่เสมอ แต่ในช่วงเวลานี้สรุตกลับต้องปวดหัวกับโจรปล้นธนาคารนามนิมิตโจรที่ปล้นธนาคารสาขาใหญ่ๆ ไปเกือบหลายร้อยล้านบาทแล้ว สิ่งที่สรุตไม่เข้าใจก็คือการปล้นแต่ละครั้งของนิมิตนั้น เป็นการฉายเดี่ยวไม่มีลูกทีมคอยช่วยเหลือ ไม่มีรูปแบบของการวางแผน ไม่มีการใช้อาวุธใดๆ มันเหมือนกับนิมิตเดินเข้าไปธนาคารแล้วก็ ฐานอากาศ และคว้าจับมันมาดูได้ทั้งหมด แถมการปล้นที่นิมิตทำไปก็เพื่อความสนุกมากกว่า เพราะเงินทุกบาทที่ปล้นมาเขายังเก็บไว้ดูเล่นที่บ้านไม่มีสูญหาย ผู้กำกับสารติต้องการให้ส่งตัวนิมิตไปให้กิรติอัยการสาวผู้ทำคดีพิเศษเพื่อขังลืม แต่สรุตยื่นข้อเสนอกับนิมิตโดยต้องเป็นผู้ช่วยสรุตในการไขคดีและตามจับผู้ร้ายในคดีที่ยังปิดไม่ได้ เพื่อแลกกับการลบล้างความผิดให้กับนิมิตทั้งหมด แต่ถ้าหากนิมิตหลบหนีหายไปอีกสรุตจะต้องออกจากราชการทันที เรื่องราวรหัสปริศนาจึงเริ่มต้นขึ้นณจุดนี้ เมื่อสรุตทำการเปิดคดีที่ค้างเติ่งและให้นิมิตใช้พลังของเขาไขคดี แล้วตามล่าจับตัวคนร้ายในแต่ละคดี ด้วยความระทึกและคาดไม่ถึงในขณะเดียวกัน นิมิตก็พร้อมจะหลบหนี และในการร่วมงานกันระหว่างสรุตนิมิต กิรติรวมถึงหมอพิยดา ศัลยแพทย์ประจำหน่วยพิสูจน์หลักฐานของทีม ATM ที่ชอบสรุตมาตลอด รวมถึงนิมิตที่มีความรู้สึกดีๆให้กับทั้งกิรติและหมอพิยดา จนทำให้เกิดสารเคมีที่เรียกว่ารักสี่เศร้าขึ้นมา คดีแต่ละคดีจะถูกไขและนำไปสู่การจับตัวคนร้ายได้อย่างไร นิมิตจะหักหลังสรุตและหลบหนีไปหรือไม่ ความสัมพันธ์ระหว่างสรุตนิมิตกิรติและหมอพิยดาจะเป็นไปในทิศทางใด ติดตามชมในซิทคอมแอคชั่นดราม่าสืบสวนสอบสวนแนวใหม่ ที่ยังไม่เคยเกิดขึ้นในเมืองไทยในซิทคอมรหัสปริศนา หรือ Code Hunter ทางช่อง7 สี เร็วๆนี้ สวัสดี